สวัสดีครับ จากพัฒนาช่างนนท์นะ ตัวนี้หลังจากได้ดอกได้แบตมาแล้ว แบตเขาจะไม่เหมือนทั่วไปเป็นแบตนิกเกิล นะครับ แพ็คละ6ก้อน เสร็จแล้ว เตรียมจะส่งกลับหาเจ้าของแล้วคราวนี้ นะครับ แล้วแบบนี้ สว่านของ Maktec หมุนไปหมุนมาได้ หมุนซ้ายขวาได้ ก่อนส่งเราก็จะจับ test ทุกอันเลย ครับ ใช้ได้ แรงบิดมันเหมือนกับแรงบิดมันรอบต่ำนะ แต่แรงบิดมันเยอะ ของ Maktec ผมก็มือใหม่อะนะ เกี่ยวกับการซ่อมแบตสว่านนะ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ใช้ได้เลย ส่วนตัวนี้มันก็เป็นของ ตัวเล็กพี่ก็ส่งมา3ก้อนให้ตัวทำ ทิ้งไว้นานแล้วท่าทาง ส่งมา3ก้อน ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ